สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผม kimojung นะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะฮะ ก็เหมือนเคยครับ แพทใหม่เข้ามานะครับ เราก็จะมาสรุปกิจกรรมแบบเร่งด่วนให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะฮะ แบบง่ายๆนะฮะ โอเคครับผมไม่เสียเวลานะฮะ ไปว่ากันเลยดีกว่านะครับ ก็กิจกรรมแรกคือ เอาแพทก่อนว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็มีการอัปเดต map เก้าสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบห้า พี่ลิโป้เข้ามานะฮะ รวมถึงอันที่สองนี่ก็จะเป็นอีเวนต์ตัวละครนะครับ ก็จะมีลิโป้กวนอูขงเบ้งจูล่งเตียวเซียนเข้ามาใหม่นะครับ รวมถึงแบนลิสกิวอลครับ อ่าแบนลิสกิวอลนี่ก็จะมีตัวใหม่มานะฮะ อาทิตย์นี้เปลี่ยนเป็นแบนลูดี้ กับโซอีนะฮะ ก็ลองไปจัดทีมใหม่กันดูนะฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้นดีนะครับ รวมไปถึงอีเวนต์ถัดมาครับ ก็เมื่อคุณเปิด ลิโป้ได้จากอัตรา rate นะฮะ ไม่นอก raid ก็ได้นะ คุณได้ลิโป้เนี่ย ก็ จากการเปิด สองร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะครับ คุณก็จะได้ไปเลยครับผม ใบเลือกธาตุสี่ดาวนะฮะ นอกจากนี้นะครับ เมื่อคุณทำลิโป้นะฮะ อ่า แป๊บหนึ่ง เมื่อคุณทำลิโป้นะฮะ เป็นระดับ หก ดาวนะครับ รวมทั้งเป็น หก ดาวเลเวล สามสิบ บวก ห้า นะครับ คุณก็จะได้รับไปเลยครับ อาวุธ หก ดาวสายกายภาพใบสุ่ม หนึ่ง ใบนะฮะ เกราะ หก ดาวกายภาพใบสุ่มอีก หนึ่ง ใบนะครับ รวมถึงเงินอีก หนึ่งแสนนะฮะ แล้วก็กิจกรรม raid นะฮะ ก็เป็น raid สามตัวนะฮะ เมื่อกี้ที่ให้ดูไปนะครับ ก็จะมีอ่อลิปโป้นะฮะ ขงเบ้ง ขงเบ้งนะฮะ แล้วก็กวนอูตัวกลางนะฮะ ก็ลองไปตามหากันได้นะครับ กิจกรรมต่อมานี่คือการซื้อแพ็กเกจนะฮะ แพ็กเกจหน้าแรกนะครับ ที่ขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้ามันจะมีสามแพ็กเกจนะ อันนี้เปิดให้ดูไม่ได้ ก็ถ้าคุณซื้อทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแพ็กเกจเนี่ย เนี่ยฮะ แพ็กเกจจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คุณซื้อแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งนะฮะ คุณก็จะรับไปเลยครับผม อ่า สี่ถึงหกดาวใบเรียกอัญมณีนะฮะ แต่ถ้าคุณเหมาหมดนะฮะ สามแพ็กเกจเลยรวย จัดไปเลยครับ หกดาวใบสุ่มอัญมณีครับ อ่า ต่อกันที่กิจกรรมต่อไปนะฮะ ก็คือกิจกรรม เราอัศวินที่โดดเด่นนะฮะ พบกวนอูขงเบ้งลิปโป้นะฮะ อันนี้กล่าวไปแล้วนะฮะ ก็คืออัตรา rate นะฮะ อ่า กิจกรรมต่อไปต้อนรับอัศวินแผนที่สามก๊กครับผม ก็เมื่อคุณได้รับนะฮะ ตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นขงเบ้งกวนอูจูล่งเตียวเซียนนะฮะ ก็จะได้รับไปเลยครับใบสุ่มฮีโร่สี่ดาวนะฮะ กิจกรรมทั้งหมดนี้หมดก่อนอัปเดต patch รอบหน้านะครับ นอกจากนี้เมื่อคุณสะสมได้ทั้งสี่ตัวที่กล่าวมานะฮะ คุณจะได้รับไปเลยครับผม ใบสุ่มอาวุธหกดาวและเกราะหกดาวนะครับ นอกจากนี้ครับ เมื่อคุณทำภายในสี่ตัวเนี้ย ได้หกดาวเลเวลสามสิบแล้วก็ตีบวกห้านะครับ ต้องตีบวกห้านะครับ คุณจะได้รับรางวัลตามนี้ไปเลยครับ ถ้าทำได้หนึ่งตัวได้ห้าหมื่นทองแล้วก็เค้กน้ำผึ้งนะครับ สองตัวหนึ่งแสนทองสองเค้กน้ำผึ้งสามตัวหนึ่งแสนห้าหมื่นทองนะฮะสองเค้กน้ำผึ้งสองแสนทองเอ่อสี่ตัวครับสองแสนทองสามเค้กน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งรางวัลจะไม่ทบกันนะ ก็คือถ้าคุณได้สามตัวคุณก็ได้รางวัลอันที่สามอย่างเดียวนะฮะ อ่า อันนี้ก็คือต้อนรับอัศวินใหม่นะฮะสี่ตัวนะครับ ไม่นับลิโป้นะฮะลิโป้จะมีอีเวนต์แยกของเขาอยู่แล้วนะฮะ กิจกรรมต่อมาครับ ฉลองแผนที่ด่านเก้านะฮะ เมื่อคุณเคลียร์นะฮะ ลิโป้ได้ในด่านเก้าสิบห้านะฮะ รับไปเลยครับ ใบสุ่มอาวุธกายภาพหกดาวนะครับ อันที่สองนี่ผมไม่แน่ใจนะ รู้สึกว่าจะต้องคนที่ยังไม่ได้เคลียร์นะ ถ้าคุณเคลียร์แปดด่านแปดยี่สิบได้เนี่ย คุณก็จะได้รับเกาะหกดาวนะครับ อันที่สามก็เหมือนกันนะครับ เมื่อคุณเคลียร์ด่านเจ็ดสิบระดับยากนะฮะ ระดับยากหรือเปล่า รู้สึกไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าเป็นระดับยากนะ ด่านเจ็ดสิบเนี่ย คุณก็ได้รับไปเลยนะฮะ สี่ถึงหกดาวใบเรียกอาวุธหรือเกราะนะครับ ก็เป็นอีเวนต์สำหรับ ผู้เล่นใหม่นะฮะ ที่แบบ มาเริ่มต้นนะฮะ ก็รับไปเลยนะ ต่อไปครับกิจกรรม Cashback ฮะ Cashback นี่เอาใจสายเติมนะฮะ เนี่ยฮะ ก็ตามรูปเลยครับ คุณสมมุติคุณเติม หนึ่งร้อยเก้าสิบ รูบี้ คุณจะได้แถม เก้าสิบ รูบี้นะ แถมประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ตามราคานี้เลยนะฮะ detail ก็ลองเข้าไปอ่านกันได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม อ่า ก็เอาใจสายเติมนะฮะ มีทุกกิจกรรมนะครับ ต่อไปครับ กิจกรรมนะฮะ เมื่อคุณไม่มีกิลนะครับ แต่ถ้าคุณสมัครเข้ากิลนะฮะ คือคุณไม่มีกิลก่อนอีเวนต์จะเริ่มนะ ก็คือก่อนอัปเดต patch เนี่ย แล้วคุณเข้ากิลใหม่เนี่ย คุณรับไปเลยฮะ ฮีโร่สี่ดาวนะครับ กิจกรรมที่สองก็คือเมื่อคุณเข้าร่วม guild war อย่างน้อยสามครั้งนะฮะ ภายในอาทิตย์เนี้ย คุณก็ได้รับไปเลยนะ ทองห้าหมื่นนะฮะ ก็แจกกันฟรีๆนะ ไม่อยากให้พลาดนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วหรือเปล่ากิจกรรมนะฮะ Hot Time ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่หายไปคือร้านค้าอลิสไม่มีนะครับ ไม่มีแถมจากร้านค้าอลิสแต่จะได้แถมเป็นโทปัสกับรูบี้ดังที่กล่าวมานะครับ และนั่นก็คือสรุปกิจกรรมทั้งหมดของอาทิตย์นี้นะฮะ ก็ยังไงนะครับ เพื่อนๆรบกวนกด subscribe ไว้ได้นะครับ ไว้คอยติดตามข่าวสารนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัวละครแยกอีกเป็นอีกคลิปหนึ่งให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สงสัยประการใดโพสต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ จะไปตอบให้นะฮะ ถ้าอ่านทันนะครับ โอเคครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ